เอาใจสายซิ่งอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้หล่อมากๆ X-Series Blue Power นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า
สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า
ต้องบอกว่าราคานะครับ ป้ายแดงรุ่นนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ของเราขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์น้อยด้วย ไมล์แค่ เก้าหมื่น โล คันนี้จัดทรงซิ่งมาเรียบร้อย คันนี้เป็นตัว X-Series นะครับ X-Series แท้ด้วยนะ มา มาไล่ดูจากด้านหน้ากันเลย คันนี้ก็ได้ของแต่งอะไรมาบ้าง คันนี้ก็แอบซิ่งและขับสนุกมาก ด้านหน้าฝากระโปรงคาร์บอนอากานะครับ เป็นงานของอากานะแท้นะครับ แล้วก็สีก็แน่นอน X-Series คันนี้สีเด่นอีกหนึ่งคัน สีแดงแบบเจ็บๆ เจ็บๆ และสดๆเลยอะไฟก็คงความเป็น X-Series ของเขา คันนี้ต้องบอกว่าสวยมาก และตอนนี้วัยรุ่นกำลังหากันอยู่นะ เดี๋ยวมาไล่ดูล้อ คันนี้ก็เป็นล้อของงานพี่เม้งเลย เม้งประสิทธิ์การยาง เป็นล้องานเวลนะครับผม ล้อเก้าครึ่ง สิบครึ่ง สวยๆเลย หน้ายื่นหน่อย ล้อห้ารูนะ อันนี้ใส่อะแดปเตอร์หกออกห้า โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในของ X-Series คันนี้กันบ้าง เรามาอยู่ภายในกับ X-Series คันนี้นะ คันนี้ต้องบอกว่าผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นเดียวเท่านั้น สวยมาก ดูฟังเสียงด้วยเป็นไง เสียงแอบซิ่งหน่อยๆนะ คันนี้มีท่อมาด้วยอ่าใส่ท่อซิ่งมาแล้วก็มี remap มานิดหน่อย พวงมาลัย multifunction นะครับ คันนี้ครบเลย ครบมากๆ ไมล์เพียง เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นอ่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ขับสนุกสนุกแล้วหล่อๆด้วย คันนี้ทรงหล่อมาก ต้องบอกว่าทรงหล่อมากจริงๆ ภายในก็จะเป็นเบาะดำแดง คงความเป็น X-Series นะครับ โลโก้ X-Series อยู่ครบ ต้องบอกว่าสวยมาก เดิมสวยสนิทอ่าตรงคอนโซลของ X-Series ตัวนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟองน้ำนุ่มๆด้วยโหรายละเอียดแล้วก็มีวัดบูทหกสิบ ปอนด์เข้ามาอีกสวยมาก ฟังเสียงท่อแอบแอบแอบเสียงท่อนิดนึง อ่าเขาเรียกว่าเอาใจสายซิ่งกันเลย เดี๋ยวเรามาดูรอบคันคันนี้นะครับ เมื่อกี้เราดูภายในไปแล้วรอบคัน คันนี้สเกิร์ตของเจ้า X-Series มาเดิมสนิทเลยนะครับ จากโรงงาน คันนี้สเกิร์ตเดิมสวยมาก รอบคันคือสเกิร์ตสวยมากๆนะ ครบจัดล้อดูดูดูระยะห่างของล้อหน่อย ว่าซิ่งขนาดไหน ทรงซิ่งมาก ยื่นยื่นหน่อยหน่อยโอเคหล่อมากๆไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน คันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมๆเลย มีแค่เปลี่ยนท่อแทนท่อยางมา แล้วก็มีอุด อี จี อาร์ โอ้โห คันนี้คือต้องบอกว่าใหม่และสวยมากนะ ป้ายแดง เจ็ดแสน กว่าบาทเลย คันนี้ขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่น เท่านั้นเอง หรือใครที่สนใจอยากมาดูรถตัวจริงมาลองขับกันได้นะครับ ที่อัมโฮมคาร์เลย พวกเราเดี๋ยวผมชาวเปรูพาดูรถก็จะได้พาลองขับกันให้สนุกสนุกกันเลยนะคันนี้ คันนี้ต้องบอกว่าคันนี้เป็น All New D-Max ปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่น เท่านั้นเอง ใครที่มองหาก็เข้ามาดูเข้ามาชมคลิป หรือว่าอยากดูเขาอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อาชีพอะไรก็ออกได้ ออกรถศูนย์บาทจากทางเราอัมโฮมคาร์ชาวเปรูพาดูรถ หรือติดตามพวกเรานะครับ ช่องทาง YouTube ชาวเปรูพาดูรถ แล้วก็ Facebook นะครับ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์หรือว่าจะติดต่อผมโดยตรงที่เบอร์โทร ศูนย์หก หกห้า สี่สองหก แปดแปดแปดสอง ได้ครับ เซลต้อมยินดีให้บริการนะ คันนี้เอาไว้เป็นอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าอีกหนึ่งคันนะ บอกสวยมากๆ คันนี้วัยรุ่นชอบแน่นอน ถ้าได้มาลองขับมาดูตัวจริงผมบอกเลยติดใจแน่นอนครับ วันนี้ก็ฝากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์ มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ